เอาละครับผมเราก็มาอยู่กันกับมวยคู่เอกนะครับผมระหว่างไกอูดสิงห์คะนองนากับพี่สิงห์หมัดสั่งเองครับผมตอนนี้ไกอูดได้ควิดไปแล้วหนึ่งทีนะโอ้โหทางพี่สิงห์หลบได้ไปหนึ่งทีโอ้โหหลบเข้ามุมพลังแต่ก็ยังโดนอยู่นะตอนนี้ ยังไงพี่สิงห์ทำไงครับผมโอ้ตีไปหนึ่งทีแล้วก็หลบอีกทีหนึ่งแล้วก็ตีไปหนึ่งทีเอ้าอูดทำไงเอ้าอูดล้มไปแล้วครับผมพี่สิงห์ ต่อยหมัดขวาตรงไปอีกหนึ่งทีกระชาก พี่อู๊ดยังเอ้าล้มไปแป๊บหนึ่งนะครับผมยังฟื้นขึ้นมาได้ครับกรรมการยังไม่นับ10นะเอาหลบแล้วตีไปที่ พี่อู๊ดเบ้าอีกแล้วนะตอนนี้ พี่สิงห์ยังไงครับพี่สิงห์โอ้โหวนจุดบอดของพี่อู๊ดนะทุบไปอีกหนึ่งที เบ้าไปนะครับผมพี่อู๊ดทุบไปอีกหนึ่งทีครับผมพี่สิงห์ เอาทันทีอีกทีหนึ่ง พี่อู๊ดจะล้มหรือไม่เอาไม่ล้มนะโอ้แตกไปแล้วพี่อู๊ดแอนตาซินแตกจ่ายหรือเปล่าครับผมน่าจะจ่ายนะเอ้าพี่อู๊ดล้มไปนะครับผม หวดไปอีกทีหนึ่งพี่สิงห์กระชากหมัดดึง พี่อู๊ดยังไหวไหมยังไหวไหมยังลุกได้อยู่นะ ดุเดือดมากครับผมสำหรับคู่นี้แล้วอ๋อพี่อู๊ดหอกแสงทะลวงตูดมาแล้วครับผมไม่เป็นไรครับผมทำอะไรพี่สิงห์ไม่ได้พี่สิงห์ยังต่อยอยู่ทุบอีกทีเอาล้มอีกแล้วนะครับผมล้มไป 3-4 รอบนะสำหรับพี่อู๊ดโอ้โหกระชากหมัดขวาแล้วก็ดึงมาอีกทีหนึ่ง มึงสะใจมากจริงเลยสำหรับพี่สิงห์ทุบอีกทีหนึ่งครับผมเอาแล้วครับผมพี่อู๊ดจะไหวหรือไม่ช็อตนี้หลบไปแล้วพี่สิงห์หลบยังหลบได้อยู่ตีซ้ำอีกทีหนึ่งเอาพี่สิงห์ต่อยซ้ายเอาว้าวไปนะครับผมตอนนี้เอาพี่อู๊ดกระโดดไปข้างบนแล้วก็ บินลงมาหาอู๊ดแต่พี่อู๊ดหลบได้พี่อู๊ดตีเรียบร้อยครับผมตอนนี้ พี่อู๊ดล้มไปแล้วนะครับผมเป็น TKO นะครับผมช็อตนี้นะ